วิธีดูแรงดันและกระแสนะครับ ของผลิตภัณฑ์ชินวังนะครับ ตู้เลเซอร์ครับก็กด main menu นะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไปดูที่ metering เมนูนะครับ คือ การวัดแรงดันแล้วก็กระแสนะครับ แล้วกด enter ถ้าดู current กระแสนะครับ ก็ลำดับที่1นะครับ enter ไป ถ้ามีกระแสที่วิ่งครับ ก็จะเห็น IA เท่าไหร่ IB เท่าไหร่ IC เท่าไหร่ครับ แล้วก็ I ground เท่าไหร่นะครับ ครับมีสี่กระแสนะครับ วิธีดูแรงดันก็กลับไปก่อนนะครับ ESC ออกไป แล้วก็ไปดูที่ voltage นะครับ กด enter ไป อันนี้จะเป็น ให้เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไปดู VAB VAB ก็คือ V line to line AB นะครับ อันนี้จะเป็น 22 kV อันนี้จะเขาเซตที่แรงดัน 22 kV นะครับ line to line AB ก็ประมาณ 21 line to line BC 21 กว่าๆ line to line CA ก็ 21 กว่าๆนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นแรงดัน V phase นะครับ VA phase VB phase VC phase นะครับ ครับ จบ